เคนี่เป็นกล้องที่ลูกค้ารับไปนะครับผม ก็จะได้ตัวกล้องที่ชาร์จแบตแบตเตอรี่และ memory นะครับอุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานเลยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีชาร์จแบตนะครับ ก็เนี่ยครับ ใส่เข้าไปนะ ก็ A อันซ้ายนะครับ ตรงลบนะครับ อันขวาที่ตรงบวกนะ นี่ อันนี้คือ แบตจะหมดนะครับผมลูกค้าก็ไปชาร์จนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ 25% 100% นะ เวลาชาร์จถ้ามันชาร์จเข้า มันก็จะขึ้น 25 50 75 100 วนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามัน 100%เต็มก็คือแบตเต็มนะครับผม เวลาชาร์จกันนะครับ ใส่กับปลั๊กได้เลยนะ โอเค ส่วนวิธีเปิดฝาเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยนะครับ เลื่อน นี่ได้เลยครับ memory นะ นี่นะ กดทีหนึ่งก็จะออกมา อันนี้แถมเมม1จิกไปนะครับ แต่แบตเตอรี่ใส่ด้านนี้นะครับ นี่นะ ก็กดสีน้ำเงินเข้าไปครับ ก็ดันมันนะปึ๊บนี่ มันก็จะมาล็อกพอดีนะวิธีปิดฝาก็ กดสนิทก่อนแล้วค่อยๆเลื่อนมันเข้านะมานะครับ ผมเปิดอยู่นี่นะ โอเค อันนี้เป็นปุ่มถ่ายรูปภาพนะครับ ก็กดค้างให้มันเป็นสีเขียวอย่างนี้ก่อนนะ อันนี้แฟลชมันกระพริบอยู่นะครับไหนร้อยมันหายกระพริบนะ แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง ภาพจะออกมาคมชัดนะครับ โอเค ซูมเข้าซูมออกนะครับ ส่วนนี้เป็นเมนูนะครับ ก็พวก format mem ต่างๆนะครับ ให้ดูรูปภาพนะ อันนี้ก็เป็น display ตั้งเวลาถ่ายภาพ อันนี้แฟลชนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ